เอาละ พร้อมจะลุยมันต่อ เฮ้ย ที่นี่อาจจะมีทหารก็ได้ ต้องระเบิดแล้วมัน เออเพื่อนมึงตายไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ย เออ เออ ตีตูดแตก โอ้มีลำไส้ด้วย ลำไส้เดินทางอาหาร นี่เนี่ยทำมันให้ โอ้ตีกว่าจะแตก คลิป ต้องเตรียมปืนให้พร้อมด้วย ใช้ซองกับอาก้าดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้เครื่องบินอะไรเนี่ย เฮ้ยมานี่ได้มึง โอ้ย เฮ้ย สดครับสด สดไปหน่อยจนเกือบตายเลย อ๋อเหรอเฮ้ยทำไมเหลือเหลือห้าเจ็ดวะ อ้าว คนน่าจะเอาพกมานะเนี่ย เฮ้ยระเบิด เราต้องรีบไปทหารลงมาแล้วรีบไป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรก็โจมตีบึมบัมบึมบัม บุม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  เสียงอะไรให้ลั่นไปหมดเลย เอาละ ขึ้นไปต่อไป เฮ้ย เฮ้ย
Well, so much for the government. Their idea of containment is to kill everyone associated with the project.
เออ คุ้มเลย
With the transit system out, I couldn't
นั้นติดตามชมในตอนต่อไปนะครับ